เหงียน ถิ มินห์ ข่าย หนึ่งในวีรสตรีนักปฏิวัติของพรรคคอมมิวนิสต์เวียดนามยุคแรกๆ การเข้ามามีส่วนร่วมในขบวนการรักชาติของเธอในช่วงทศวรรษที่ 1920 ถึง 1940 และวาระสุดท้ายของชีวิตเธอในปีคริสตศักราช 1940 แม้ว่าเหตุการณ์การเสียชีวิตของเหงียน ถิ มินห์ ข่ายจะล่วงเลยมาหลายทศวรรษก็ตามแต่ความสำคัญของเธอยังคงได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติว่าเป็นผู้เสียสละเพื่อชาติจวบกระทั่งปัจจุบัน เหงียน ถิ มินห์ ข่ายเกิดเมื่อวันที่ 30 กันยายน ปี 1910 ในฤดูใบไม้ผลิที่เมืองวินในภาคกลางของเวียดนาม มีชื่อจริงว่าเหงียน ถิ วิน ฐานะทางบ้านอยู่ในระดับปานกลาง มารดาตั้งชื่อวิน เนื่องจากว่าเหงียน ถิ มินห์ ข่าย เกิดที่ตำบลวินเอียน ซึ่งเป็นหนึ่งในตำบลที่ขึ้นกับเมืองวิน บิดาทำงานประจำที่สถานีรถไฟเมืองวิน ส่วนมารดามีอาชีพค้าขายตามตลาดต่างๆในท้องถิ่นและชุมชนใกล้เคียง ในวัยเด็กเหงียน ถิ มินห์ ข่ายเรียนหนังสืออ่านหนังสือกับบิดามารดาที่บ้าน พออายุได้ 9 ปีจึงได้เข้าเรียนชั้นประถมศึกษา ที่โรงเรียนกาวซวนสุขที่เมืองวิน เธอเป็นเด็กที่เรียนหนังสือเก่ง และฉายแววว่าเป็นเด็กกล้าแสดงออกตั้งแต่อายุ 13 ปี นอกจากนี้ยังมีนิสัยกล้าสู้ไม่แพ้เด็กผู้ชาย ซึ่งเป็นบุคลิกอย่างหนึ่งที่ทำให้เธอแตกต่างจากเด็กผู้หญิงอื่นๆในชั้นเรียนเดียวกัน เหงียน ถิ มินห์ ข่ายเติบโตมาพร้อมกับการรับรู้ว่าบ้านเมืองของตนตกอยู่ภายใต้การปกครองของอาณานิคมฝรั่งเศส ดังนั้นเธอจึงรับรู้ชะตากรรมอันขมขื่นที่พี่น้องชาวเวียดนามต้องเผชิญเป็นอย่างดี กอบกับในโรงเรียน ครูอาจารย์มักจะบอกเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับสถานการณ์บ้านเมืองให้ฟังอยู่เสมอ มีครั้งหนึ่งอาจารย์ประจำชั้นได้พาเธอพร้อมกับเพื่อนนักเรียนในชั้นไปผจญภัยนอกชั้นเรียนที่ภูเขาเกวียด ขณะที่ยืนอยู่บนภูเขาเกวียด เธอได้ฉุกคิดถึงคำพูดของอาจารย์เฟืองว่า ประชาชนของเราหมดสิ้นที่ดิน สิ้นที่นา ใช้ชีวิตอยู่อย่างลำบาก ไปทำงานรับจ้างเพื่อให้พวกชาวต่างชาติร่ำรวย สิ้นที่นาทำกิน ชาวนาต้องเป็นแรงงานรับจ้างในโรงงาน คำพูดของอาจารย์เฟืองนอกจากจะสะท้อนถึงการเอารัดเอาเปรียบของพวกนายทุนอาณานิคมแล้ว กลับยิ่งเป็นการตอกย้ำให้เห็นถึงการเบียดบังของชาวอาณานิคมที่มีต่อชาวเวียดนามอย่างมากด้วย ในต้นปีคริสตศักราช 1924 ได้มีเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้น ถึงแม้ไม่ได้ส่งผลกระทบโดยตรงต่อครอบครัวของเหงียน ถิ มินห์ ข่าย แต่ก็ได้ส่งผลกระทบทางอ้อมต่อสำนึกรักชาติของเธอ และน่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เธอตระหนักถึงการเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในกระบวนการต่อต้านพวกฝรั่งเศส นั่นคือเหตุการณ์ประท้วงอย่างรุนแรงเป็นครั้งแรกของช่างโรงงานทอผ้าเบนถุย เพื่อเรียกร้องให้เจ้าของโรงงานขึ้นเงินเดือน และลดชั่วโมงทำงานของพวกเขา เหตุการณ์ประท้วงได้ขยายตัวไปทั่วเมืองวิน เนื่องจากว่าเกษตรกรที่ประกอบอาชีพทำนารอบๆเมืองวิน ต่างเป็นญาติพี่น้องของช่างโรงงานทอผ้าเหล่านั้น บรรยากาศทั่วเมืองวินขณะนั้นจึงเต็มไปด้วยกลิ่นไอของการประท้วง ยิ่งไปกว่านั้น เหตุการณ์นี้ยังส่งผลให้กลุ่มอาจารย์แห่งโรงเรียนกาวซวนสุข ต่างช่วยกันเน้นย้ำให้เด็กนักเรียนตระหนักถึงความยากลำบาก และชีวิตต้องต่อสู้ของพี่น้องกรรมกร และชาวนาเวียดนามมากยิ่งขึ้น กล่าวได้ว่าครอบครัวของเหงียนที่มินข่ายมีฐานะดีพอสมควร เนื่องจากบิดาทำงานเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐประจำสถานีรถไฟ ส่วนมารดาประกอบอาชีพค้าขาย สถานะดังกล่าวไม่ถูกจัดอยู่ในกลุ่มครอบครัวผู้ใช้แรงงานหรือกรรมกร ครอบครัวของเธอเป็นเพียงส่วนหนึ่งหรือส่วนน้อยของสังคมเวียดนามที่ปรากฏให้เห็นในยุคอาณานิคม เวียดนามทั้งประเทศตกอยู่ใต้อาณานิคมและอารักขาของฝรั่งเศสตั้งแต่ปีค.ศ. 1884 เกิดแนวร่วมชาวเวียดนามที่รักชาติลุกขึ้นจับอาวุธต่อต้านฝรั่งเศสขึ้นมากมายหลายต่อหลายครั้ง แต่ไม่ปรากฏว่ามีขบวนการใดประสบผลสำเร็จ ในกลางทศวรรษที่ 1920 ได้มีการเคลื่อนไหวเพื่อจัดตั้งกลุ่มการเมืองที่มีนโยบายใช้การปฏิวัติและความรุนแรงต่อสู้กับฝรั่งเศส ที่สำคัญคือสมาคมยุวชนปฏิวัติเวียดนามพรรคเตินเวียด เหงียนที่มินข่ายได้เริ่มบทบาทการเคลื่อนไหวทางการเมืองกับพรรคนี้เป็นแห่งแรก ก่อนที่จะเข้ามาเคลื่อนไหวทางการเมืองในฐานะสมาชิกระดับสูงของพรรคคอมมิวนิสต์เวียดนามในปีค.ศ. 1930 และเรื่อยมาจนกระทั่งเสียชีวิตในปีค.ศ. 1941 กล่าวกันว่าสมาชิกของพรรคเตินเวียดมีทั้งคนหนุ่มสาวที่เป็นปัญญาชนนักศึกษาข้าราชการพลเรือนและนักธุรกิจรายย่อย แม้ว่าพรรคจะพยายามขยายสมาชิกในหมู่ชนชั้นกรรมาชีพและพยายามขยายกิจกรรมของพรรคให้ครอบคลุมทั้ง3ภาคของเวียดนามก็ตาม แต่กิจกรรมส่วนใหญ่และสาขาของพรรคที่เข้มแข็งที่สุดคือที่ภาคกลางโดยเฉพาะในแถบจังหวัดเงอานและฮาติน ในปีค.ศ. 1928 พรรคมีสมาชิกใน2จังหวัดรวม612คน กิจกรรมสำคัญของพรรคคือการเผยแพร่ลัทธิมาร์กเลนินในหมู่สมาชิกและปลูกฝังความรู้สึกรักชาติ บางครั้งพรรคก็เข้าไปสนับสนุนให้คนงานตามโรงงานประท้วง ราวปีค.ศ. 1927 เหงียนที่มินข่ายได้รับการชักชวนให้เข้าพรรคเตินเวียด นับจากนั้นเธอก็เริ่มใช้นามแฝงว่าเหงียนที่มินข่ายเพื่อเคลื่อนไหวทางการเมืองแทนชื่อวิน ซึ่งเป็นชื่อที่ใช้เรียกกันเฉพาะคนในครอบครัว เหงียนที่มินข่ายเป็นหนึ่งในผู้หลงใหลงานปฏิวัติในยุคนั้นมาก ดังนั้นเธอจึงมุ่งมั่นทำงานอย่างหนักจนได้รับความไว้วางใจ และได้รับเลือกให้เป็นหนึ่งในคณะกรรมการบริหารพรรคเตินเวียด ในเวลานั้นเธอได้รับมอบหมายให้ทำหน้าที่จัดตั้งสมาคมสตรีปลดปล่อย บทบาทของเหงียนที่มินข่ายในฐานะผู้นำสมาคมสตรีปลดปล่อย ในระยะนี้นอกจากจะต้องเดินทางเคลื่อนไหวเพื่อชักชวนให้บรรดาผู้หญิงเวียดนามเข้าใจถึงความจำเป็นของงานปฏิวัติตามเขตต่างๆแล้ว พรรคเตินเวียดยังได้ออกนโยบายของพรรคใหม่คือการเปลี่ยนให้เป็นชนชั้นกรรมชีพ เนื่องจากสมาชิกส่วนใหญ่ของพรรคเป็นพวกปัญญาชนมีการศึกษาและนักธุรกิจแต่พวกที่ถูกกดขี่ข่มเหงภายใต้ระบอบอาณานิคมส่วนใหญ่คือชนชั้นกรรมชีพคนกลุ่มนี้ส่วนใหญ่นอกจากจะมีการศึกษาต่ำมากแล้วยังเป็นกลุ่มคนที่มีมากที่สุดในสังคม ที่สำคัญพวกเขายังขาดความเข้มแข็งในการรวมกลุ่มต่อรองกับชนชั้นผู้ปกครองอาณานิคมและขาดจิตสำนึกร่วมกันในทางการเมือง หากสามารถดึงมาเป็นแนวร่วมได้จะทำให้พรรคได้ฐานสนับสนุนเพิ่มมากขึ้น ดังนั้นช่วงเวลานี้สมาชิกพรรคทุกคนรวมทั้งเหงียนที่มินข่ายจึงได้เริ่มดำเนินกิจกรรมตามแนวนโยบายของพรรคที่วางไว้ เริ่มจากเหงียนที่มินข่ายได้ชักชวนจิทิวซึ่งเป็นหนึ่งในสมาชิกของพรรคเตินเวียดแฝงตัวเข้าไปทำงานในโรงงานทอผ้าไหมแห่งหนึ่งเพื่อขยายฐานของพรรคในหมู่กรรมกร หลังจากที่ได้ขยายฐานพรรคลงในหมู่ชาวนามาบ้างแล้ว ปัญหาที่ดูเหมือนจะยากที่สุดสำหรับจิทิวคือจะใช้วิธีการพูดอย่างไรเพื่อโน้มน้าวให้กรรมกรในโรงงานเข้าร่วมกับพรรคในการต่อสู้เพื่อให้ได้สิทธิ์ในการใช้ชีวิตประจำวันต่อต้านการถูกทำร้ายและต่อต้านการข่มเหงจากนายจ้าง ครั้งนั้นเหงียนที่มินข่ายได้แนะนำจิทิวไปว่าจะโน้มน้าวใจพี่น้องให้ร่วมกันต่อสู้ ขั้นแรกต้องสร้างความคุ้นเคยและทำความรู้จักในแต่ละคนให้ได้เป็นอันดับแรกต้องให้ความสนใจว่าครอบครัวพี่น้องเขาเป็นอยู่อย่างไร เมื่อใดก็ตามที่พบเห็นพวกเขากำลังประสบกับความทุกข์ยากต้องรีบยื่นมือเข้าช่วย อย่างไรก็ตามกิจกรรมเคลื่อนไหวของพรรคเตินเวียดที่โดดเด่นในช่วงนี้ได้แก่ การสนับสนุนให้คนงานตามโรงงานต่างๆประท้วงอย่างต่อเนื่อง ให้หยุดนัดงานวันที่ 11 เมษายน ปี 1928 เพื่อขอขึ้นเงินเดือน เหตุการณ์ครั้งนั้นกรรมกรหญิงมีบทบาทมากที่สุด นอกจากนี้แล้วยังเกิดเหตุการณ์ประท้วงของกรรมกรซ่อมเรือที่เบนถุยและกรรมกรรถไฟเตืองที ต่อมาในเดือนกันยายน ปี 1929 พรรคมีส่วนสนับสนุนการประท้วงของกรรมกรรถไฟสายเบียนหัวไส้งอน ถึงแม้ว่าการต่อสู้ของกรรมกรในระยะแรกๆจะสร้างนิยามการต่อสู้เพื่อเศรษฐกิจและชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น แต่ในระยะหลังพวกเขาได้พัฒนานิยามการต่อสู้ขึ้นมาใหม่นั่นคือเพื่อวัตถุประสงค์ทางการเมืองคือการต่อสู้เพื่อให้ได้มาซึ่งเอกราชของเวียดนาม ช่วงปลายปีค.ศ. 1929 แนวทางดำเนินกิจกรรมเคลื่อนไหวทางการเมืองของพรรคเตินเวียดไม่สู้เหมาะสมกับสถานการณ์ทั่วไปของอินโดจีน ขณะนี้กระแสคอมมิวนิสต์เบ่งบานทั่วอินโดจีนมีเพียงแต่แนวทางคอมมิวนิสต์เท่านั้นที่จะช่วยปลดปล่อยดินแดนต่างๆให้พ้นจากลัทธิอาณานิคมและช่วยสถาปนาเอกราชได้ ด้วยเงื่อนไขของการต่อสู้ทางการเมืองที่เปลี่ยนไปเมื่อพรรคคอมมิวนิสต์เวียดนามได้รับการจัดตั้งขึ้นอย่างเป็นทางการ ต่อมาในเดือนตุลาคมปี 1930 พรรคได้ใช้ชื่อเคลื่อนไหวทางการเมืองใหม่ว่าพรรคคอมมิวนิสต์อินโดจีน ขณะนั้นอาจารย์เตินฟู่ได้รับเลือกให้เป็นเลขาธิการพรรคคนแรกส่วนนโยบายการเมืองของพรรคที่ต้องทำในระยะแรกคือการต่อต้านจักรวรรดินิยมฝรั่งเศสกอบกู้เอกราชและต่อต้านระบบศักดินาโดยพลังผลักดันที่จำเป็นเบื้องหลังการปฏิวัติคือกรรมกรและชาวนา ในส่วนหลักการของพรรคนั้นคือพยายามกระตุ้นให้มวลชนต่อสู้เพื่อผลประโยชน์ของพวกเขาเองเพิ่มความตื่นตัวทางการเมืองเมื่อสถานการณ์สุกงอมเต็มที่แล้วจะได้ก่อการจลาจลโดยใช้อาวุธได้ อย่างไรก็ตามความสำคัญของความสำเร็จนั้นจากการนำของพรรคมาร์กซิสต์เลนิน เหงียน ถิ มินห์ ข่ายในฐานะสมาชิกพรรคคนหนึ่งก็ได้รับมอบหมายภารกิจที่เข้มงวดยิ่งขึ้น เธอถูกพรรคส่งตัวไปพักอาศัยในที่ทำการลับแห่งหนึ่งใกล้กับโรงงานสร้างทางรถไฟเตรืองที และต้องปลอมตัวเป็นภรรยาของช่างทำโลหะแผนต่อมาคือเธอต้องแฝงตัวเข้าไปทำงานเคลื่อนไหวอย่างลับๆในแถบเตรืองทีเพื่อเผยแพร่จัดฝึกอบรมอุดมการณ์ของพรรคไปสู่หมู่สมาชิก เธอสามารถรวบรวมสมาชิกเข้ารับการฝึกอบรมได้เป็นจำนวนมากโดยเป้าหมายของพรรคเพื่อให้คนเหล่านี้เป็นฐานกำลังสำคัญในการต่อสู้ครั้งใหญ่ในกบฏโซเวียตเงตินที่กำลังจะมีขึ้น กบฏโซเวียตเงตินเกิดขึ้นระหว่างปีค.ศ. 1930 ถึง 1931 โดยมีพรรคคอมมิวนิสต์อินโดจีนผู้นำโฮจิมินห์รวมทั้งอาจารย์เตินฟู่เป็นผู้สนับสนุนเบื้องหลัง กบฏดังกล่าวเป็นที่รู้จักกันดีในประวัติศาสตร์เวียดนาม ส่วนสาเหตุของการก่อกบฏนั้นมาจากความไม่พอใจของชาวนาและกรรมกรต่อปัญหาเศรษฐกิจที่ทรุดหนักในช่วงเศรษฐกิจตกต่ำครั้งใหญ่ทั่วโลกในช่วงปี 1929 ถึง 1930 ก่อนที่กบฏโซเวียตเงตินจะประสบกับความพ่ายแพ้อย่างราบคาบในปีค.ศ. 1931 พรรคได้ส่งตัวเหงียน ถิ มินห์ ข่ายออกไปเคลื่อนไหวนอกประเทศเป็นการชั่วคราว กล่าวคือในฤดูหนาวปลายปี 1930 เหงียน ถิ มินห์ ข่ายพร้อมด้วยลีเฟืองซึ่งเป็นยุวชนของพรรคคนหนึ่งที่เดินทางมาจากประเทศไทยได้ถูกส่งตัวไปเคลื่อนไหวชั่วคราวที่ฮ่องกง ประเทศจีนณที่นี่เหงียน ถิ มินห์ ข่ายใช้นามแฝงว่าโกซุย เธอได้รับมอบหมายให้ทำงานที่สำนักงานภาคตะวันออกของคอมมิวนิสต์สากล โดยเหงียน ถิ มินห์ ข่ายทำหน้าที่เป็นผู้ประสานงานระหว่างพรรคคอมมิวนิสต์จีนและพรรคคอมมิวนิสต์เวียดนาม และที่นี่เองที่ทำให้เธอและลีเฟืองมีโอกาสรับการฝึกอบรมในชั้นเรียนการเมือง อย่างไรก็ตาม การเคลื่อนไหวของสมาชิกพรรคคอมมิวนิสต์จีนและพรรคคอมมิวนิสต์เวียดนามที่ฮ่องกงมิได้เป็นไปด้วยความราบรื่นนัก เนื่องจากก่อนที่จะมีขบวนการต่อสู้ขั้นรุนแรงที่ฮ่องกง พวกสายลับอังกฤษได้ยื่นมือเข้ามาสอดแนม ปราบปราม และจับตัวสหายคอมมิวนิสต์จีนและเวียดนามไปหลายคน เหงียน ถิ มินห์ ข่ายเกือบจะถูกจับได้หลายครั้งเช่นกัน แต่ก็รอดมาได้อย่างหวุดหวิด ขณะเดียวกันเธอได้ทราบข่าวว่าโฮจิมินห์ถูกจับตัวไปได้ และยังไม่รู้ชะตากรรม แต่ต่อมาโชคไม่เข้าข้างเหงียน ถิ มินห์ ข่าย เพราะที่ทำการของพรรคที่ฮ่องกงได้ถูกสายลับอังกฤษเข้ามาตรวจค้นเช่นกัน ทำให้สหายของพรรคหลายคนถูกจับตัวไป แต่เนื่องจากเธอพูดภาษาจีนได้อย่างคล่องแคล่ว ทำให้สายลับอังกฤษเข้าใจผิดว่าเธอทำงานให้กับพรรคคอมมิวนิสต์จีน จึงได้ส่งตัวเธอให้กับรัฐบาลกวางตุ้ง ฝ่ายจีนคณะชาติภายใต้การนำของเจียงไคเชกเป็นผู้สอบสวน และเธอถูกคุมขังเป็นเวลา 3 ปีที่จีน จนกระทั่งปีค.ศ. 1934 เธอได้รับการปล่อยตัวโดยความช่วยเหลือจากสมาคมบรรเทาทุกข์แดง เธอก็ถูกพรรคส่งตัวไปศึกษาต่อ ด้านแนวคิดทฤษฎีมาร์กเลนิน ที่มหาวิทยาลัยภาคตะวันออกณสหภาพโซเวียต ในช่วงเวลาที่กำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยภาคตะวันออกนั้น ราวเดือนกรกฎาคมปี 1935 เหงียน ถิ มินห์ ข่ายได้รับแต่งตั้งเป็นตัวแทนผู้หญิงของพรรคคอมมิวนิสต์อินโดจีนคนแรก ให้เข้าร่วมประชุมใหญ่คอมมิวนิสต์สากลครั้งที่ 7 ที่กรุงมอสโก ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ 25 กรกฎาคม ถึงวันที่ 25 สิงหาคม ปี 1935 โดยโฮจิมินห์ได้รับเชิญเข้าร่วมประชุมครั้งนั้นด้วย เหงียน ถิ มินห์ ข่ายใช้ชื่อเข้าร่วมประชุมครั้งนั้นว่าฟานลาน และในฐานะตัวแทนของผู้หญิงภาคตะวันออก เธอได้แสดงบทบาทในเวทีนี้อย่างมาก โดยได้มีโอกาสกล่าวสุนทรพจน์ เชื่อมโยงให้เห็นความสำคัญ และความสัมพันธ์ของการปฏิวัติเวียดนามกับการปฏิวัติโลก เหงียน ถิ มินห์ ข่ายยังได้แสดงบทบาทในการพูดโน้มน้าวใจให้บรรดาผู้เข้าร่วมประชุมตระหนักถึงความทุกข์ยากที่แรงงานหญิงได้รับในอาณานิคมอินโดจีน นอกจากนี้ เธอพยายามใช้วาทศิลป์โน้มน้าวใจให้ทั่วโลก เชื่อมั่นถึงศักยภาพในการต่อสู้ของผู้หญิงเหล่านั้นด้วย อย่างไรก็ตาม การประชุมครั้งนี้มีความสำคัญต่อยุทธศาสตร์การต่อสู้ของบรรดาพรรคคอมมิวนิสต์ทั่วโลก เนื่องจากมติของที่ประชุมใหญ่คอมมิวนิสต์สากลครั้งที่ 7 โดยองค์กรคอมมิวนิสต์เห็นว่าลัทธิเผด็จการในเยอรมันและอิตาลีในยุโรปเป็นภัยร้ายแรงกว่าลัทธิจักรวรรดินิยม และเรียกร้องให้พรรคคอมมิวนิสต์ตามที่ต่างๆ เปลี่ยนแนวทางการต่อสู้ใหม่ ให้ผนึกกำลังสร้างแนวร่วมอย่างกว้างขวางกับกลุ่มพลังต่างๆ ทั้งชนชั้นนายทุน พวกชาตินิยม หรือพวกนิยมการปฏิรูป ที่พร้อมจะร่วมมือกับพรรคคอมมิวนิสต์เพื่อต่อต้านลัทธิเผด็จการนิยมก่อนเป็นอันดับแรก เดือนกรกฎาคมปี 1936 เหงียน ถิ มินห์ ข่ายถูกส่งตัวกลับเวียดนามเพื่อเคลื่อนไหวและเผยแพร่มติของที่ประชุมคอมมิวนิสต์ระหว่างประเทศ การกลับมาครั้งนี้เธอได้รับแต่งตั้งให้เข้าร่วมเป็นคณะกรรมการเขตภาคใต้ รักษาการในตำแหน่งคณะกรรมการเขตเมืองไส้งอนเจอเลิน และเป็นหนึ่งในผู้นำขบวนการปฏิวัติขั้นรุนแรงระหว่างปี 1936 ถึง 1939 ที่ไส้งอน ช่วงเวลาที่เคลื่อนไหวในภาคใต้เธอใช้นามแฝงว่านำบัก ถึงแม้เธอจะทำงานเคลื่อนไหวในพื้นที่เดียวกันกับเลหงฟองผู้เป็นสามีแต่ทั้งสองก็ไม่ได้พำนักอยู่ที่เดียวกันเนื่องจากต้องปิดเป็นความลับ อย่างไรก็ตามการทำงานของเธอได้รับความช่วยเหลือเป็นอย่างดีจากสหายหวอวันเติ้ล ส่วนหน้าที่สำคัญของเหงียน ถิ มินห์ ข่ายครั้งนี้คือการเข้าไปแทรกซึมเคลื่อนไหวในหมู่กรรมกรชายหญิงตามโรงงานต่างๆในเขตซาดิงเจอเลินและในเขตบาเดียมฮอกโมนการเคลื่อนไหวครั้งนี้ทำให้เธอมีปฏิสัมพันธ์กับสมาชิกพรรคคนอื่นๆและมวลชนในหมู่ชาวนาเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นร่วมกันในการทำงาน ในฤดูใบไม้ร่วงปีค.ศ. 1939 สงครามโลกครั้งที่2เริ่มปะทุขึ้นสงครามนี้ได้ส่งผลกระทบไปทั่วโลกรวมทั้งเวียดนามด้วย เมื่ออังกฤษและฝรั่งเศสประกาศสงครามกับเยอรมัน นอกจากนี้แล้วฝรั่งเศสหันกลับมาใช้นโยบายปราบปรามพวกคอมมิวนิสต์เวียดนามขั้นรุนแรงรวมทั้งบีบบังคับประชาชนเวียดนามให้เข้าร่วมสงครามกับฝรั่งเศส สภาพการดังกล่าวส่งผลให้ความต้องการปฏิวัติในเวียดนามกอบกับความต้องการขับไล่พวกอาณานิคมและพวกเวียดนามขายชาติสุกงอมมากยิ่งขึ้น อย่างไรก็ตามช่วงเวลานั้นเลหงฟองสามีของเหงียน ถิ มินห์ ข่ายยังถูกคุมขังอยู่ในคามเลินไซงอน สถานการณ์ข้างต้นส่งผลให้คณะกรรมการกลางพรรคภายใต้การนำของสหายเหงียนวันกือซึ่งขณะนั้นดำรงตำแหน่งเป็นเลขาธิการพรรค ได้จัดให้มีการประชุมคณะกรรมการกลางครั้งที่ 6 ขึ้นในเดือนพฤศจิกายนปี 1939 ที่ประชุมมีมติให้จัดตั้งแนวร่วมประชาชนต่อต้านอาณานิคมที่เป็นหนึ่งเดียวของอินโดจีน พร้อมกับชูสโลแกนว่าปฏิวัติที่นา และชี้นำให้บรรดาหน่วยงานต่างๆและเจ้าหน้าที่ของพรรคเคลื่อนไหวทั้งที่ถูกต้องตามกฎหมายและกึ่งถูกต้องตามกฎหมายเพื่อให้ทันเวลากับสถานการณ์ภายในประเทศที่กำลังเปลี่ยนแปลงย้ายความสำคัญลงไปเคลื่อนไหวตามชนบท ก่อนที่เหตุการณ์กบฏในภาคใต้ในปลายปี 1940 และถือเป็นเหตุการณ์ครั้งสำคัญในประวัติศาสตร์เวียดนามอีกเหตุการณ์หนึ่งนั้น สถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นอย่างน้อย2สถานการณ์ส่งผลให้พรรคคอมมิวนิสต์อินโดจีนสาขาภาคใต้ตัดสินใจก่อกบฏครั้งใหญ่ขึ้นในภาคใต้ สถานการณ์แรกคือในเดือนมิถุนายนปี 1940 รัฐบาลของนายพลเปแตงยอมลงนามประนีประนอมกับเยอรมันในวันที่ 22 มิถุนายนปี 1940 ทำให้พรรคคอมมิวนิสต์เชื่อมั่นว่าฝรั่งเศสอ่อนแอเกินกว่าจะให้ความช่วยเหลือรัฐบาลอาณานิคมได้ กอบกับสถานการณ์ในเวียดนามเมื่อกองทัพญี่ปุ่นภายใต้การนำของนิชิฮาระเดินทางเข้ามายังฮานอยเพื่อเจรจาขอใช้เวียดนามในการเชื่อมโยงการติดต่อกับจีนเพื่อผลทางยุทธศาสตร์ รัฐบาลสหพันธ์อินโดจีนไม่มีอำนาจต่อรองกับกองทัพญี่ปุ่น และลงนามในความตกลงทางทหารกับญี่ปุ่นในเดือนกันยายนปี 1940 สิ่งเหล่านี้สะท้อนความอ่อนแอของฝ่ายรัฐบาลอาณานิคมดังนั้นนับตั้งแต่มิถุนายนปี 1940 เป็นต้นมาคณะกรรมการพรรคคอมมิวนิสต์อินโดจีนได้สั่งการให้สมาชิกพรรคเตรียมพร้อมเพื่อก่อการกบฏ อย่างไรก็ตามก่อนจะมีคำสั่งสุดท้ายให้ก่อกบฏทั่วทั้งภาคใต้ในวันที่ 21 พฤศจิกายน ปี 1940 ราวเดือนกรกฎาคม ปี 1940 คณะกรรมการสาขาภาคใต้ได้รวมตัวกันประชุมที่ฮอกโมนเพื่อหาข้อยุติและวางแผนก่อกบฏ ฟานดังลือได้รับแต่งตั้งให้เดินทางไปเข้าร่วมประชุมคณะกรรมการกลางครั้งที่ 7 ที่บักนิน ทางฝ่ายฝรั่งเศสซึ่งคอยติดตามความเคลื่อนไหวของพรรคคอมมิวนิสต์อินโดจีนมาโดยตลอดได้ล่วงรู้แผนการดังกล่าว ดังนั้นในวันที่ 30 กรกฎาคม ปี 1940 ตำรวจเพื่อรักษาความมั่นคงของรัฐบาลได้เข้าตรวจค้นบ้านพักของเหงียนที่มินข่าย ผลการตรวจค้นตำรวจสามารถยึดเอกสารได้จำนวนหนึ่งที่แสดงให้เห็นถึงการเตรียมพร้อมเพื่อก่อกบฏ ข้อมูลบางแหล่งกล่าวว่าเหงียนที่มินข่ายถูกจับตัวได้ที่บินดง ฝรั่งเศสกล่าวหาว่า เธอเป็นหนึ่งในผู้นำก่อการกบฏในภาคใต้แต่การจับกุมครั้งนี้ไม่สามารถยุติการเคลื่อนไหวอย่างลับๆของสมาชิกคนอื่นๆเพื่อก่อกบฏได้ขณะเดียวกันคณะกรรมการกลางพรรคซึ่งขณะนั้นตั้งอยู่ในภาคเหนือได้เปิดประชุมครั้งที่ 7 ที่บักนิน ในระหว่างวันที่ 6 ถึงวันที่ 9 พฤศจิกายน ปี 1940 เพื่อประเมินความเข้มแข็งของฝรั่งเศสทั้งในยุโรปและอาณานิคม นอกจากนี้ยังได้รับรายงานการเตรียมพร้อมเพื่อการก่อกบฏในภาคใต้จากฟานดังลือ ภายหลังจากรับฟังรายงานที่ประชุมเห็นพ้องกันว่าสถานการณ์ภาคใต้ยังไม่เอื้ออำนวยต่อการก่อกบฏและมีคำสั่งให้เลื่อนการก่อกบฏออกไปโดยไม่มีกำหนด และให้ฟานดังลือนำมตินี้ไปแจ้งให้คณะกรรมการบริหารพรรคสาขาภาคใต้ได้รับทราบ หลังเสร็จสิ้นการประชุมฟานดังลือเดินทางกลับไซง่อน แต่สุดท้ายก็ถูกตำรวจจับกุมตัวโดยไม่ทันได้แจ้งมติระงับการก่อกบฏให้คณะกรรมการพรรคคนอื่นๆทราบ เมื่อคณะกรรมการพรรคสาขาภาคใต้ไม่ทราบว่า คณะกรรมการกลางพรรคสั่งระงับการก่อกบฏแล้ว ดังนั้นหลายท้องที่ในภาคใต้การก่อกบฏจึงปะทุขึ้นในคืนวันที่ 22 พฤศจิกายน ปี 1940 ตามแผนเดิม ท้ายที่สุดแล้วฝ่ายรัฐบาลสามารถปราบปรามการก่อกบฏครั้งนี้ได้ จากเหตุการณ์ข้างต้นนับว่ากบฏภาคใต้เป็นความล้มเหลวอย่างใหญ่หลวงของพรรคคอมมิวนิสต์อินโดจีนสาขาภาคใต้ เหงียนที่มินข่ายและเหงียนวันกือถูกจับกุมและถูกประหารชีวิต สมาชิกพรรคเสียชีวิตในการต่อสู้กว่า100 คน และมีผู้ถูกจับกุมตัวกว่า 7,000 คน ก่อนการประหารชีวิตเหงียนที่มินข่ายกับสมาชิกพรรคคนอื่นๆฝรั่งเศสได้สร้างสถานการณ์ให้เหงียนที่มินข่ายและเลหมฟองพบกัน โดยพยายามกดดันทั้งสองให้บังคับให้เธอสารภาพว่าเลหมฟองเป็นสามี และได้ร่วมกระทำการก่อกบฏในภาคใต้ด้วย แต่เธอยืนกรานไม่ยอมรับทุกข้อกล่าวหาขณะเดียวกันเธอก็ปฏิเสธและไม่ยอมรับว่ารู้จักคุ้นเคยกับเลหมฟอง เพราะถ้าเธอรับสารภาพเธอรู้ดีว่าฝ่ายฝรั่งเศสจะใช้ข้ออ้างดังกล่าวสั่งประหารเลหมฟองถึงแม้ว่าเลหมฟองจะเป็นสามีอันเป็นที่รักของเธอแต่ด้วยสถานะของเลหมฟองเขาเป็นหนึ่งในผู้นำคนสำคัญของพรรคคอมมิวนิสต์อินโดจีนและยังมีฐานะสำคัญในการเป็นตัวแทนของคอมมิวนิสต์สากลอีกด้วย ดังนั้นเธอจึงเลือกที่จะปฏิเสธและไม่ยอมรับแม้ว่าเจ้าหน้าที่ฝรั่งเศสจะใช้วิธีกดดันอย่างไรก็ตาม แต่ท้ายที่สุดฝ่ายฝรั่งเศสก็เลือกที่จะไม่ปล่อยตัวเขาทั้งสองแต่กลับพิพากษาตัดสินประหารชีวิตเหงียนที่มินข่าย ส่วนเลหงฟองนั้นถูกตัดสินคุมขัง 5 ปีและถูกเนรเทศไปเกาะโกนดาว ตลอดระยะเวลาของการเคลื่อนไหวทางการเมืองของเหงียนที่มินข่าย นับตั้งแต่ปลายทศวรรษที่ 1920 จนกระทั่งถึงปีค.ศ. 1940 เหงียนที่มินข่ายในฐานะสมาชิกระดับสูงคนหนึ่งของพรรคคอมมิวนิสต์อินโดจีนได้สร้างคุณาภิการมากมายต่อเวียดนาม แต่ต้องมาจบชีวิตลงอย่างน่าเศร้าใจ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมและอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ